วัสดีกันด้วยนะครับพี่ๆน้องวันนี้ผมก็จะพาพี่น้องมาดูอ่าเจ้าตัว เอ แอล สิบสอง นะครับวันนี้ผมก็จะเปิดเสียงอ่าให้พี่ๆน้องได้ฟังแล้วก็ตัดสินใจเอาเองนะครับว่าเฮ้ยเสียงมันเป็นยังไงนะครับตอนนี้ดอกที่เราใช้ก็จะเป็นดอกอ่าเจ้าตัวคลาสสิกนะครับไว้สามนิ้วนะครับโครงหล่อนะครับส่วนแหลมที่เราใช้ก็จะเป็นไดห้าหนึ่งศูนย์นะครับตัวนี้ไดห้าหนึ่งศูนย์ก็จะแบรนด์จากทางร้านเราเองเลยนะครับตัวนี้ก็เป็นปากไฟซอสนะครับไม่รู้ว่าเสียงจะเป็นยังไงนะครับพี่ๆน้องๆแต่ว่าผมก็อยากให้พี่ๆน้องๆได้ลองฟังแล้วก็ตัดสินใจไปพร้อมๆกันนะครับว่าเสียงมันเป็นยังไงบ้างนะครับพี่ๆน้องๆก็ งานด้านหลังนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้พี่ๆน้องๆได้ฟังนะ อ่าเอานะครับพี่ๆน้องๆนะ
Hiding from the rain and snow, trying to forget, but I won't let go. Looking at a crowded street, listening to my own heartbeat. So many people all around the world. Tell me, where do I find someone like you, girl? Take me to your heart, take me to your soul. Give me your hand before I'm old. Show me what love is, haven't got a clue. Show me that wonders can be true. This ain't nothing lasts forever. We're only here today. Love is now or never. Bring me far away. Take me to your heart, take me to your soul. Give me your hand and hold me. Show me what love is. Be my guiding star. It's easy. Take me to your heart.
อ้าวนะครับพี่ๆน้องเสียงผมก็ให้ฟังไปแล้วนะครับว่าเสียงมันเป็นยังไงนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ ราคานี้สเปคนี้อยู่ที่ใบละ หกพันเจ็ดร้อย นะครับพี่ๆน้องใบละ หกพันเจ็ดร้อย นะครับตัวนี้ก็ลิงก์ทั้งสองนะครับก็เปิดอ่าเพลงแค่เบาๆให้พี่ๆน้องได้ฟังนะครับว่าเสียงมันเป็นยังไงบ้างนะครับก็ ฝากตัดสินใจด้วยนะครับถ้าชอบถ้าสนใจก็ ติดต่อเข้ามาได้นะครับผมติดต่อเข้ามาได้นะครับ ส่วนเพลงตรงนี้ก็ให้ยกให้เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เขาไปนะครับก็เราก็ขายของไปด้วยนะครับไม่รู้ว่าจะโดนลิขสิทธิ์หรือเปล่านะครับก็เป็นเพลงของอ่าเพลงนอกนะครับ อ่าเป็นยังไงบ้างครับก็ตัดสินใจเอาเองนะครับเดี๋ยวผมต้องขออนุญาตไปทำงานก่อนนะครับผม ไปเจอกันคลิปหน้าก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือว่ากดติดตามผมด้วยนะครับ